สวัสดีครับผมเพื่อนซี้ตัวแสบครับ ผมไม่ได้รีวิวของเล่นมานานแสนนานมากๆครับแต่วันนี้ผมไปเจอของเล่นที่น่าสนใจหนึ่งชิ้นครับเป็นของเล่นที่พัฒนา IQ ของเราได้ด้วยครับมันคือนี่ครับเขาวงกตลับ IQ 555infinity ของชิ้นนี้ผมได้มาจาก Daiso 60 บาทครับว้าวน่าสนใจนะครับแค่ชื่อก็เฟี้ยวแล้วครับเขาวงกตลับ IQ ครับคือพวกนี้มันเป็นของเล่นที่เสริมสร้างพัฒนาการครับผมชอบของเล่นพวกนี้มากแล้วก็อยากเอามารีวิวให้เพื่อนๆนะครับมันดีกว่าของเล่นที่แบบว่าเล่นเปล่าๆเปล่าประโยชน์นะครับอันนี้เล่นแล้วเราได้ประโยชน์จากมันนะครับได้ฝึกพัฒนาสมองฝึก IQ ให้ดีขึ้นครับก็ไม่มีอะไรมากเนาะมันเป็นของเล่นเรามาแกะดูและทดลองเล่นลองแก้ปัญหาดูนะครับว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะครับมาลองดูกันเลยครับขั้นแรกครับตรงนี้ครับมันคือเลเวล1ครับมันมีทั้งหมด3เลเวลครับผมพยายามเดินตามหาทั้งไดโซะแล้วนะครับไม่มีครับมีชิ้นนี้ชิ้นเดียวเลยครับหาหมดหมู่มันก็ไม่เจอครับไม่รู้ว่านี้มันโผล่มาจากไหนเหมือนกันครับเจอปุ๊บผมก็คว้ามาปั๊บไม่ให้พลาดเลยครับก็อันเดียวแบบเดียวเลยไม่เป็นไรลองดูกันนะครับมาแกะกันดูเลยดีกว่า นี่ครับพวกนี้นะครับวิธีการเล่นไม่ยากครับมองดูก็รู้แล้วครับนี่มีเป็นแท่งเป็นรูปเขาวงกตนี้ครับ1อันแล้วก็อันนี้เป็นตัวใส่เข้ามา1อันครับแล้วก็จะสังเกตครับตรงนี้เห็นไหมที่แท่นตรงนี้ครับนี่มันจะมีแบบยื่นๆมาอยู่ตรงนี้ครับ เดาออกใช่ไหมครับไอ้ตัวยื่นเนี่ยก็เหมือนตัวที่เดินในเขาวงกตนั่นแหละครับเราต้องพยายามเดินไปออกอีกฝั่งให้ได้ประมาณนั้นนั่นแหละครับนี่มีทางเข้าตรงนี้ครับนี่ครับ ทางเข้าปั๊บเห็นไหมเราเข้าแล้วก็พยายามเดินเดินเดินไปยังไงก็ได้ให้มันออกอีกทางนึงให้ได้นะครับเนี่ยตรงนี้อาจจะต้องใช้เวลาสักพักใหญ่ๆเหมือนกันนะครับนี่เดี๋ยวผมลองมั่วๆก่อนเฮ้ยทำได้อยู่นะครับนี่ มั่วไปมั่วมาดูมาไกลเหมือนกันนะครับเนี่ย เฮ้ยแต่ผมแอบมองเห็นความยากของมันนิดนึงนะครับความยากที่ผมพอจับได้ก็คือมันเป็นรูปแบบวงกลมอย่างนี้ไหมครับสมมุติว่าเราเดินมองหาทางอย่างเงี้ยเอ้ยมันวนไปเอาเฮ้ยเอาอันนี้วนไปเอาติดตันเสร็จเอาวนกลับเอางงมันต้องมีลักษณะนี้แน่นอนเลยครับทางนั้นในนี้เดี๋ยวผมเรียกว่าอะไรจับเวลาดีกว่าเนาะลองจับเวลาดูดีกว่านะครับว่าผมจะใช้เวลานานเท่าไหร่ในการแก้ปัญหาของมันนะครับอ้าวแต่ปัญหาคือตอนนี้นี่ผมออกยังไงนะครับเนี่ยเอาเมื่อกี้ก็มาถึงปุ๊บเข้าเล่นมั่วซะไม่รู้แล้วออกยังไงเนี่ยเอาเดี๋ยว เอากลับก่อนเอากลับก่อน อึ๊บโอเคได้แล้วครับเอาออกได้นะโอ้ไม่ได้ทั้งสองข้างเลยครับนี่ตอนนี้มีทางเข้าทางออกนะครับหรือว่าจะเข้าทางนี้ออกทางนี้ก็ได้ครับได้หมดเลยครับมาถ้างั้นเดี๋ยวผมลองจับเวลาแล้วลองเล่นดูดีกว่าครับมาดูกันว่าผมใช้เวลานานเท่าไหร่ในการแก้ปัญหาของชิ้นนี้นะครับมาเดี๋ยวไม่ใส่ก่อนนะครับถ้าพร้อมแล้วเราเริ่มจับเวลาเลยครับ ไป ว้าวทำได้เลยครับมาดูเวลากันครับตรงนี้ครับอ๋อไม่นานเท่าไหร่นะครับ3นาที15วินาทีครับใช้ได้ใช้ได้เหมือนกันนะครับโอ้ทำไปเล่นไปนะครับตอนแรกผมนึกว่าจะง่ายครับผมซื้อหนังสือให้น้องเจ้าจันเล่นเยอะมากครับที่เป็นเขาวงกตเด็กที่แบบลากๆนี่ครับก็นึกว่าจะเป็นแบบนั้นครับแต่ตอนเล่นจริงๆยากกว่านั้นมากๆครับมันยากยังไงครับเดี๋ยวมาดูใกล้ๆครับเดี๋ยวผมทำให้ดูให้เห็นกันจะๆไปเลยนะครับมาดูกันครับขั้นแรกเลยนะครับคือเรามองตรงเนี้ยค่อนข้างยากครับเพราะว่ามันจะมีตัวพลาสติกที่เป็นใสๆด้านนอกเนี่ยคุมอยู่อีกทีบางทีทำให้การมองอ่ะมันลดลงครับแต่ที่ปกติเรามองอย่างเงี้ยโอเคมันเห็นชัด 100% ใช่ไหมครับพอมีพลาสติกบังอยู่อย่างนี้เราก็มองเหลือประมาณ 70-80% ครับมันลดลงก็ถือว่ามากพอสมควรนะครับทีนี้เราก็ลองหาทางเข้าครับปึ๊บหาทางเข้าครับที่ผมพบเจอคืออะไรรู้ไหมครับมันมีทางค่อนข้างเยอะมากนะครับบางทีมาถึงตรงนี้เสร็จปึ๊บอ้าวเฮ้ยไปต่อได้ใช่ไหมครับแล้วก็ไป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 ถึงนี่เอ้า วนหาไปไม่ได้ครับสุดท้ายต้องกลับย้อนมาตรงทางแยกตอนแรกใหม่แล้วก็ไปทางอื่นนี้ครับซึ่งแบบโอ้โห เมื่อกี้ที่ไม่รู้ว่าผมได้ในเวลา3นาทีนั่นฟลุกหรือเปล่าหรือว่ายังไงเหมือนกันนะครับแต่ผมจำได้ว่าผมย้อนไปย้อนมาอย่างเงี้ยหลายรอบมากครับแค่ช่วงแรกๆก็ประมาณ3รอบได้มั้งครับไปทางนี้เสร็จเอ้าเฮ้ยทางนี้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอ้าอยู่ย้อนกลับมาที่แรกอะไรนี้เอ้าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่โอ้โหจนมีอันหนึ่งครับมันมาปึ๊บถึงตรงนี้แล้วไกลมากเลยครับก็หาไปไม่ได้วนๆอยู่อย่างนี้สุดท้ายต้องกลับมาใหม่ครับแบบ เหนื่อยครับเหนื่อยพอสมควรเลยนะครับแต่สุดท้ายก็ออกได้เฉยเลยครับซึ่งตอนนี้จะถามผมว่าเมื่อกี้ผมไปทางไหนนี่บอกเลยจำไม่ได้ครับลืมหมดแล้วครับแต่ตรงนี้ครับมันแอบทำมั่วได้เหมือนกันนะครับดูนะครับนี่ผมทำมั่วๆนะครับเห็นไหม เข้าไปได้เหมือนกันครับ แต่มันก็ไปไม่ได้ครับมั่วนิดนึงสุดท้ายมันก็ตันอยู่ดีครับเรียกได้ว่าพอมั่วเข้าไปได้เล็กน้อยครับนิดเดียวแต่ถ้าอยากไปจุดทางออกนี้ไม่ได้ครับต้องค่อยๆมองดูต้องค่อยๆคิดหาทางออกอย่างเดียวเท่านั้นนะครับโหดเหมือนกันครับด้วยความที่มันเป็นวงกลมด้วยแหละบางทีทางที่ถูกต้องอ่ะมันอาจจะต้องวนไปทางนู้นไงแต่เราไม่เห็นไงเพราะเรามองด้านนี้ด้านเดียวอยู่ด้านที่ตรงกับตัวเดินของเราตรงนี้นะครับมันก็เลยทำให้แบบว่ายากนิดนึงครับสายตาเรามองได้ไม่ทั่วครับผมว่านี่แหละเป็นจุดแข็งของของเล่นชิ้นนี้นะครับต้องให้เราแบบช่างสังเกตต้องให้เราแบบพยายามคิดพยายามจำทางอะครับเพราะว่าถ้าไปทางนี้แล้วไม่ใช่ปุ๊บเราก็ต้องวนกลับมาใหม่ไปหาทางอื่นใหม่อะไรอย่างนี้ครับถ้าเราจำทางไม่ได้ก็เรียบร้อยเลยครับนี่ นี่ครับทางเราเล่นนี่เห็นไหมครับนี่มาเกินครึ่งแล้วมาฝั่งนี้ได้แล้วเนี่ยไม่ใช่ครับนี่เห็นไหมผมมาได้เกือบครึ่งทางแล้วแล้วก็ไปไม่ได้ครับไม่มีทางไปต่อคือท่านทำไมทำมาเอ้า ย้อนกลับมาอีกแล้วครับเนี่ยมันจะเป็นอย่างนี้ครับซึ่งต้องใช้ความพยายามค่อนข้างสูงนะครับเมื่อกี้ผมน่าจะฟุกแน่ๆเลยครับตอนนี้เล่นไปพูดไปนี่กลายเป็นหาทางไปไม่เจอแล้วครับเนี่ยโอ้โห เอาละครับนี่เห็นไหมทำไมทำไมปุ๊บใกล้แล้วครับใกล้แล้วครับเห็นไหมฟึบฟับฟึบฟับ ฟึบและนี่ครับดูครับเห็นไหมครับ ออกได้แล้วครับโอ้โห บอกแล้วครับว่ามันพอเล่นได้ครับดูเหมือนจะยากแต่ไม่ได้ยากเกินไปครับถ้ามีความพยายามมากพอยังไงก็เล่นได้ครับนี่ครับย้ำอีกทีนะครับว่าตรงนี้ผมทำได้3นาที15วินาทีครับเผื่อเพื่อนๆคนไหนคิดจะไปซื้อเล่นหรือว่ามีอยู่แล้วเล่นที่บ้านลองจับเวลาแล้วมาบอกผมครับมาคอมเมนต์มาแข่งกันครับว่าใครได้เร็วที่สุดครับผมเชื่อในความสามารถของครอบครัวตัวแสบของผมนะครับผมว่าเพื่อนๆน่าจะทำได้ดีมากกว่าผมแน่นอนเผลอๆไม่ถึง2นาทีก็ได้นะครับลองดูครับใครที่เคยเล่นหรือกำลังจะซื้อมาเล่นไปจับเวลาเล่นแล้วมาคอมเมนต์บอกผมเดี๋ยวนี้เลยครับมาแข่งกันขอเพื่อนๆชนะผมให้ได้นะครับอย่างที่บอกนะครับหน้าปกมันบอกแค่เลเวล1เท่านั้นครับผมจะพยายามหาเลเวล2เลเวล3มาเล่นให้ได้นะครับแต่อันนี้นะครับก็คือความเฟี้ยวของเขาวงกตลับ IQ ที่ผมมาแนะนำเพื่อนๆในวันนี้นะครับไปหามาเล่นซะพัฒนาสมอง IQ จะได้พุ่งปูดพุ่งปี๊ดเลยนะครับโอเคครับก็ต้องติดตามดูนะครับว่าครั้งหน้าผมจะหาของสุดเจ๋งอะไรมารีวิวอีกนะครับอย่าลืมนะครับลงวิดีโอทุกวันอังคารพฤหัสเสาร์อาทิตย์นะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้าวิดีโอนี้ปวดหัวแล้วครับเล่นของเล่นพวกนี้ปวดหัวทุกทีเลยครับเจอกันครับสวัสดีครับ โอ้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายโอ้นอนยาวๆเลยว้า